The People Manga เพราะการ์ตูนสนุกและมีคุณค่า เราจึงพากันมาคุยเรื่องการ์ตูนกัน สวัสดีครับ ผมวีรยุทธ พจน์เสถียรกุลนักเขียนของ The People ครับสำหรับรอบนี้อย่างที่เราคุยกันไว้เมื่อ EP ที่แล้วว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่อง ขี้แพ้ที่นักอ่านทั่วโลกรักเป็นพิเศษ มันจะเป็นใครไม่ได้เลย นอกจากสุภาพบุรุษที่มีท่านอนตายอันเป็นตำนาน ที่นักอ่านหรือผู้ชมอนิเมะทั่วโลกประทับใจเขาจนถึงขั้นมีโมเดลเป็นท่านอนตายเขาจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหยำฉาของเรานี่เอง เรามาดูรายละเอียดของหยำฉากันดีกว่า หยำฉานี่คือได้ชื่อว่า จะว่าเป็นตัวละครที่สร้างแรงบันดาลใจดีเด่นก็อาจจะได้นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนั้นชีวิตเราไม่ค่อยดีเลย จังหวะชีวิตเราแย่จัง ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเลย เราโดนบูลลี่ เราโดนรังแก เราอกหัก ขอให้ท่านมาดูชะตากรรมของหยำฉาในเรื่องนี้นะครับ ท่านอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ หลายอย่างจากเรื่องนี้ เพราะว่าที่ท่านคิดที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่ทั้งหมด ทั้งจังหวะชีวิตไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องงาน ถูกซ้อม ถูกบูลลี่ อกหัก ทุกอย่างรวมอยู่ในตัวนายหยำฉานี้นะครับ เป็นระดับตำนานเลยทีเดียว เรามาดูกันว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงกันบ้าง ที่จริงหยำฉาเป็นตัวละครตัวแรกๆที่โผล่มาตั้งแต่ตอนเล่มแรกเลย ตอนเปิดตัว Dragon Ball ใหม่ๆ ที่ผมเคยพูดใน EP เก่าๆไปแล้วว่า Dragon Ball ตอนเริ่มเรื่องจริงๆเขาเป็นการที่ว่าแต่งเรื่องโดยใช้พล็อตคล้ายกับเรื่องไซอิ๋ว ซึ่งมีซุนหงอคง มีพระถังซัมจั๋งในลักษณะนี้นะครับ ตัวละครเซตแรกที่โทริยามะอากิระสร้างขึ้นมาก็เลยมีทั้งหมด 5 ตัวละคร ซึ่ง 5 ตัวละครนี้พยายามจะให้มีความคล้ายกับ ต้นฉบับของไซอิ๋วคือมีซุนหงอคงก็คือเป็นซงโกคูที่เป็นลิงนะฮะ แล้วก็มีตัวละครโบมาโบมาเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งสติปัญญา เพราะโบมาจะเก่งวิทยาศาสตร์ มีเรื่องวิทยาศาสตร์ มีอุปกรณ์ไฮเทคทั้งหลายนะฮะโบมาจะมีลักษณะเหมือนกับแทนพระถังซัมจั๋ง ซึ่งพระถังซัมจั๋งตอนไซอิ๋วก็คือเดินทางไปทิศตะวันตก คือไปชมพูทวีป แต่ในเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยตะวันตกในที่นี้หมายถึงการเดินทางไปสู่อารยธรรมตะวันตกของซงโกคู เพราะซงโกคูอยู่ในป่าไม่รู้จักอะไรเลย พอไปรู้จักอารยธรรมตะวันตก รู้จักเทคโนโลยี ก็เลยมีความเป็น Journey to the West ก็คือเดินทางไปสู่ตะวันตก หลังจากนั้นก็เลยต้องมีอูลอน ซึ่งเป็นปีศาจหมูที่แปลงร่างได้ ซึ่งอันนี้จะแทนตัวตือโป๊ยไก่ ในไซอิ๋วอีกนะครับ ทีนี้ก็จะขาดอีก2ตัวก็คือตัวที่เป็นซัวเจ๋งกับตัวที่เป็นม้ามังกร นะฮะก็เลยออกมาเป็นหยำฉากับเป็นปูอาร์ซึ่งมันก็จะครบ5พอดี ทีนี้ความ จะเรียกว่ายังไงดี หยำฉาเนี่ย ตัวเองตัวผมคิดว่าเขาถูกพล็อตของโทริยามะทำร้าย เพราะว่าพอตอนดำเนินเรื่องเป็น Journey to the West เป็นไซอิ๋วพอถึงจุดหนึ่งถึงปีลาฟแล้วมันจะต้องปิดจ็อบละก็คือหมดช่วงที่เป็นพล็อตของไซอิ๋ว แล้วโทริยามะเขาโยกมาเป็นพล็อตของ หนังกังฟูแบบฮ่องกง เขาก็เลยมีการแนะนำตัวคูริลินขึ้นมามีฉากฝึกวิชากับผู้เฒ่าเต่ามีการฝึกวิชาที่เวอร์มากๆเช่นใช้มือทำนาหรือ วิ่งส่งนม โดยที่ ยังไงดี เป็นคนส่งนมโดยไม่ให้ใช้พาหนะอะไรอะไรในลักษณะนี้ซึ่งมันมีความเหมือนกับเป็นหนังฮ่องกงที่ดังมากๆในยุคปี 80-90 อย่างที่เราเห็นหนังกำลังภายในหลายเรื่องนะครับพอมีการต้อง ย้ายพล็อตจากไซอิ๋วมาเป็นหนังฮ่องกงเนี่ยทำให้บทของหยำฉามันก็เลยอยู่ดีๆก็เหมือนถูกขยำแล้วปาทิ้งไปเลยเพราะว่าหมดความเป็น ไซอิ๋วไปเรียบร้อยแล้วพอหลังจากนั้นพอเข้าภาคคุริลินหยำฉาถึงจะมีบทเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็ไม่มีที่ยืนแล้วไงเพราะว่าตัวละครคุริลินเป็นตัวละครใหม่ ที่ถูกวางมาเป็นเพื่อนพระเอก แล้วก็เป็นศิษย์ร่วมสำนักของพระเอกแล้วก็แข่งกับพระเอกจนไปศึกประลองเจ้ายุทธภพก็ยังจะต้องไปประลองกันกับพระเอกหยำฉาก็เลยยังอยู่แต่ว่า ไม่รู้อยู่ไปทำไม ไม่รู้เกิดมาทำไม เพราะพอตอนสู้ในเวทีประลองเจ้ายุทธภพครั้งแรกเลยนะครับ กลายเป็นว่า ผู้เฒ่าเต่าปลอมตัวเป็นแจ็คกี้ชุนเข้ามาประลอง เราเนื่องจากพล็อตเนี่ย เขาจะทำให้คนดูลุ้นว่าซงโกคูหรือคูริลินจะได้ไปชิงแชมป์กัน ถ้าเขาล็อกให้สองคนนี้ชิงแชมป์แล้วอะ หยำฉาจะไปเหลืออะไรครับ หยำฉาก็เลย ถูก ผู้เฒ่าเต่าที่ปลอมตัวเป็นแจ็คกี้ชุน ไม่ต้องโดนตัวนะฮะแค่ใช้มือเป่าเป็นลม เอามือพัดลมลมไปกระแทกหยำฉาปลิวกระเด็นตกเวทีแพ้ไปโดยที่ยังไม่ได้ลงมือสู้ยังไม่ได้ถูกอะไรทั้งสิ้นจนแบบคนดูที่เป็นแฟนคลับหยำฉาอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอะไรวะ เป็นอารมณ์แบบอะไรวะมากเลยว่า ทำไมให้มันแพ้อย่างเงี้ยแล้วก็โดนปัดลมฟุบตกเวทีไปเลยแล้วหยำฉาก็คือหมดบทไปเลยแค่นั้นเอง ก่อนที่จะมีการหักมุมว่าคูริลินก็แพ้แล้วก็กลายเป็นซงโกคูไปชิงแชมป์กับแจ็คกี้ชุนแทนอย่างนี้นะฮะหยำฉาก็เลยมีการที่ว่า ยังมีบทโผล่มาเป็นระยะ แต่บทไม่เคยส่งบทโผล่มาให้เขาเป็นตัวที่โผล่มาเพื่อให้ตัวละครในช่วงนั้นโชว์ความเทพโผล่มาให้คนกระทืบโผล่มาให้คนรังแกเป็นลักษณะนั้นไปนะพอหลังจากศึกชิงเจ้ายุทธภพรอบแรก หยำฉาเริ่มรู้สึกว่าตัวเอง ด้อยความสามารถละเพราะตอนนั้นหยำฉายังไม่ได้ฝึกกับผู้เฒ่าเต่านะฮะเขาก็เลยไปฝากตัวฝึกวิชากับผู้เฒ่าเต่า พอมารอบนี้มีศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งต่อไปคราวนี้หยำฉาเก่งกว่าเดิมนะฮะ สามารถใช้พลังคลื่นเต่าได้แล้วด้วย กลับมาทวงบัญชีแค้นนะครับ อันนี้จา กลับมารอบนี้โทริยามะดันสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาอีกนั่นก็คือเทนชินฮัง ซึ่งเทนชินฮังเนี่ยถ้าอิงจากไซอิ๋วเดิมเทนชินฮังจะมาจากเทพสามตาคือเทพเอ้อหลางหรือที่จีนเขาเรียกเอ้อหลางเฉินก็คือเทพสามตาเนี่ยจะเป็นคู่อริของซุนหงอคงเพราะฉะนั้นภาคนี้ เขาจะสร้างเทนชินฮังให้มาเป็นคู่แข่งของซงโกคูฮะ คำถามเดิมครับ แล้วหยำฉาจะเหลืออะไรครับ ฝึกวิชามาก็เท่านั้น มีพลังคลื่นเต่าแล้วด้วยก็เท่านั้น แต่พอโผล่มาเจอเทนชินฮังปุ๊บ นอกจากแพ้เทนชินฮังไม่พอนะฮะ หยำฉายิงคลื่นเต่าใส่เทนชินฮังเทนชินฮังสามารถใช้พลังสะท้อนพลังคลื่นเต่ายิงกลับไปได้ไม่พอ หยำฉาถูกเทนชินฮังกระทืบ จนขาหักจนสลบคาเวทีจนไม่เหลือสภาพแห่งความเท่เหลืออีกแล้วนะฮะแล้วก็ต้องหามออกจากเวทีไป เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ โอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ไม่พอยังมีหลังจากนั้นมีการไปต่อสู้กับนักสู้ของแม่หมอก็ถูกตัวละครที่เป็นมัมมี่กระทืบจนแพ้ไปอีกคือสังเกตว่า หยำฉามีความเท่แค่ ในดราก้อนบอลเล่มแรก1เล่มถ้วน เล่มเดียวเท่านั้นจากดราก้อนบอลทั้งหมดมี42เล่มนะครับหยำฉาเคยเท่แค่1เล่มแรก หลังจากนั้นอีกตลอดจนจบเล่ม42หยำฉาแทบจะไม่เคยมีฉากอะไรที่ประทับใจอีกเลย อันนั้นเป็นดราก้อนบอลภาคธรรมดาทีนี้พอเป็นแอนิเมชันเข้าสู่ดราก้อนบอลภาค Z เป็นดราก้อนบอล Z มี เบจิต้ากับนัปปะบุกโลกนะครับ นักรบทุกคนมีเวลาเตรียมตัวประมาณ1ปีทุกคนฝึกวิชาเต็มที่เพื่อจะไม่ให้แพ้เพื่อไม่ให้โลกถูกทำลายนะครับ หยำฉายังคงทำหน้าที่ได้ดีฮะ โผล่มา อวดเก่งด้วยและตายคนแรก แล้วไม่ได้ตายด้วยตัวละครหลักนะครับตายด้วยฝีมือของลูกกระจอก ซึ่งลูกกระจอกเนี่ย คุริลินคนเดียวสามารถจัดการได้สองสามเจ้าและคุริลินคนเดียวชนะ3คนนะฮะ แต่ลูกกระจอกแค่1คนสามารถฆ่าหยำฉาได้แล้วหยำฉาก็ตายไปอีกในศึกระหว่าง ศึกของทีมโลกกับทีมเบจิต้ากับนัปปะนะครับนั่นก็คือเป็น การที่ว่าหยำฉายังคง top form มากเลย top form ในด้านที่ไม่ดีนะครับโผล่มาบาดเจ็บคนแรกแพ้คนแรกตายคนแรกนี่คือคอนเซปต์ของหยำฉาตลอดกาล พอหลังจากนั้นก็ยังไม่พอนะฮะช่วงดาวนาเมกหยำฉาไม่ได้มีบทบาทอะไรกลับมามีบทบาทอีกทีตอนมนุษย์จักรกลนะครับ หยำฉาทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเดิม โผล่มาบาดเจ็บสาหัสคนแรกอีกเช่นเคยไม่เปลี่ยนถูกหมายเลข20บีบหน้าไว้แล้วก็ดูดพลังเอามือทะลวงอกจนบาดเจ็บสาหัส กลายเป็นก็ต้องมีคนคอยเอาถั่วเซียนมาช่วยคอยหามหยำฉาให้ออกไปจากศึกนั้นนะครับ หลังจากศึกมนุษย์จักรกลเจอเซลเกมเช่นเคยครับถูกเซลจูเนียร์ กระทืบจนแขนหักแล้วก็ถูกกระทืบจนสลบไปนะครับระหว่างนี้ถ้าใครสังเกตใน Dragon Ball ที่เป็นหนังสือการ์ตูนมันจะมีหน้าคู่นะครับมีหน้าของนักรบครบหมดทุกคนนอกจากมีหยำฉาไปอยู่ตรงหน้ากลางซึ่งเป็นรอยพับของเล่มพอดี <laughs> ซึ่ง กลายเป็นว่าแม้แต่ ผมว่าเหมือนโทริยามะอากิระก็เหมือนจะจงใจอ่ะคือตรงหน้ากลางไปอยู่เป็นหยำฉาแล้วถูกรอยพับจนหยำฉาเหมือน drop หายไปเลยจากฉากในขณะที่ตัวละครอื่นอยู่กันครบหมดนะคือเป็นตัวละครที่แบบ คือน่าเศร้ามากอ่ะเหมือนคนเขียนเขียนแบบบูลลี่เขาแกล้งเขาอยู่ตลอดเลยเป็นลักษณะนั้นนะครับจน 20-30 ปีต่อมามีภาคซุปเปอร์ เนี่ยแม้แต่ตัวละครเก่าๆที่แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าไม่ได้อย่างเช่นผู้เฒ่าเต่าหรือเทนชินฮังหรือคูริลินก็ยังมีบทบาทกลับมาในศึกประลองระหว่างจักรวาลซึ่งตอนนั้นน่ะ คนดูผู้ชมหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยนะก็ยังลุ้นว่า เฮ้ยในที่สุดหยำฉาจะมีบทแล้วเพราะว่าเขาเอาตัวละครเก่าๆมาหมดนะฮะ แต่ทว่า เขาเอาตัวละครเก่ากลับมาหมดทุกตัวยกเว้น drop หยำฉานะฮะ มันจบด้วยกันหยำฉานั่งรอนอนรอว่าเมื่อไหร่จะมีคนชวนตัวเองให้มาเป็นตัวแทนของจักรวาลที่7ในการประลองระหว่างจักรวาล เพราะว่าผู้เฒ่าเต่าได้รับเชิญ คูริลินก็ได้รับเชิญเทนชินฮังก็ได้รับเชิญนะครับหมายเลข17หมายเลข18เข้ามาเป็น member ใน1ใน10คนนี้หมดแต่ไม่มีใครชวนหยำฉาจนกระทั่งตอนไปประลองจนจบเรื่องแล้วก็เหมือนกับว่า ตัวละครหยำฉา มันหายสับสูญไปดื้อๆจากเนื้อเรื่องยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่รู้ทำไมตัวละครนี้กลายเป็น โผล่มาแล้วมีความเบาบางแล้วก็ถูกแกล้งถูกรังแกถูกกระทืบแล้วก็ยังโดนแย่งแฟนแฟนก็ยังกลายไปเป็นภรรยาเบจิต้าอีกเป็นลักษณะนี้นะครับเลยทำให้ดูเหมือนกับว่า มันเหมือนมันไม่ใช่ลูกรักของคนเขียนยังไงก็ไม่รู้นะฮะเลย กลายเป็น มันเลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่แปลกที่เป็นความประทับใจของแฟนคลับกลายเป็นตัวนี้คือจุดเด่นเลยคือจะต้องโผล่มาบาดเจ็บก่อนตายก่อนถูกกระทืบก่อนจนกระทั่งแบบโอ้โหโดนฉากที่ตายนอนตายก็ยังเป็นตำนานจนกลายเป็นมีมในโลกอินเทอร์เน็ตจนกลายเป็นพลาสติกโมเดลกลายเป็นของเล่นนะฮะจนในภาคซูเปอร์มีการเล่นเบสบอลตอนที่วิ่งไป save ในฐานก็ยังกลายเป็นท่าเดียวกับท่านอนตายกันเลยกลายเป็นว่าท่าภาพจำที่สุดของหยำฉาที่แฟนๆจำได้ทั่วโลกกลายเป็นท่าที่นอนตายหลังจากโดนไซไบแมนระเบิดกลายเป็นท่านั้นไปแทนนะ เลยเป็นเรื่องที่ แปลกดีเหมือนกันที่ไม่มีความเท่ไม่มีฉากอะไรเลยแต่กลายเป็นตัวละครที่แฟนๆรักมากแฟนๆชื่นชมแล้วแฟนๆก็เลยจำได้ไม่รู้ลืมกับตัวละครตัวนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็จะพูดถึงหยำฉาพอประมาณแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเราพูดเองเรายังรู้สึกว่าเราเอาตัวละครนี้มาบูลลี่เขาซ้ำแล้วซ้ำอีกกันยังไงก็ไม่รู้นะครับก็แล้วแต่ว่าผู้ชมผู้อ่านจะเห็นว่าอย่างไรกันบ้างกับตัวนี้นะฮะ รอบหน้าใน EP หน้าเราจะมาพูดอะไรที่ซีเรียสมากขึ้นไปนิดนึงจะเป็นมีความเป็นชีววิทยามีความเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยๆคือเราจะพูดถึงตัวเซลล์ใน Dragon Ball ในภาคเซลล์กันนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ